สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ่นก็จะมาดูหน้างานนะคะ แล้วคือตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนหน้างานที่ลูกค้าจะให้มาวางตู้ office นะคะสำนักงาน ค่ะหลังจากที่เราส่งรูปแบบแล้วก็รายละเอียดตู้ให้กับช่างแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปคุยกับช่างนะคะว่า ใช้เวลาทำเนี่ยใช้เวลากี่วันถึงจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ คือตอนนี้อยู่กับช่างที่เป็นคนออกแบบตู้นะคะ
สวัสดีครับ ครับผมครับพี่นิรุตนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือเราก็ดูจากเรื่องของอย่างแรกคือความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับ คือลูกค้าเนี่ยมีโจทย์ก็คืออยากได้ office ที่ ดูสไตล์แบบว่าเรียบหรูแต่ว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานเป็นระยะยาวนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการในส่วนของตู้ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
4 คูณ
มีในส่วนของกระจกด้านหน้าเอาไว้ช่องรับเอกสารนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดทำเนี่ย ลูกค้าก็คือต้องการที่จะว่ามีห้องน้ำอยู่ทางด้านในของตัว office ด้วย เราก็จะมีในส่วนของการใช้งานอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวทางน้องปิ่นเนี่ยนะครับ จะพาเข้าไปชมด้านใน คราวนี้ในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเราใช้ระยะเวลาทำประมาณ 20 วันครับ
ตอนนี้มาดูบรรยากาศด้านในนะคะ ก็คืออุปกรณ์ เบรกเกอร์ พัดลม ไฟ LED 4 คู่นะคะ แล้วก็ พี่เขาเก็บงานก็คือใกล้เสร็จแล้วโดยรวมก็คือกระจกอะไรพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางตามนี้ค่ะ สวยงามตู้กว้างมาก อันนี้จะเป็นตู้ขนาด4คูณ6นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะคะว่า ดีไซน์เขาเป็นยังไง รูปแบบเป็นยังไงบ้าง
แต่ตรงนี้มันเราทำเป็นริมนะครับ ถึงเวลามันจะแยกออกจากกันได้ โดยขาเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมนะ
อ๋อค่ะยังไม่ได้
ทุกอย่างเนี่ยคือตู้เราจะยกไปสองชิ้นก็คือชิ้นนี้จะมีห้องน้ำไปด้วย แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ แต่คราวนี้ ด้วยตู้เนี้ย ความสูงด้วยความสูงมันเยอะ ตัวกระจกเนี่ยเราต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะระวังเฉยไป ในการขนย้ายต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับเนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราเอากระจกที่ ขนาดความหนาค่อนข้างหนาให้ลูกค้า ต้องระวังเรื่องของเวลา ขนย้าย เพราะว่าเวลาแยกชิ้นกันเนี่ย ต้องมีตัวในส่วนของ แผ่น
อ๋อแผ่นล็อกเอาไว้
มาค้ำกันใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะยกไปส่งลูกค้า ก็เสร็จเรียบร้อยมาวางที่หน้างานของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรามาถึงตู้เวลา ช่วง 10 นาฬิกานะครับเมื่อ 10 โมงเช้าแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเก็บรายละเอียดเก็บงานแล้วก็เตรียมจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ
เป็นตู้2ตู้เอามาประกอบกันนะคะ จะได้แบบเนียนกิ๊บแบบนี้เลยค่ะ
ตู้ของเราเนี่ยจะมี 2 ตู้นะครับ แล้วก็นำมาประกอบที่หน้างานลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการความรวดเร็วในการที่จะ อยากได้ตู้ขนาดนี้เราใช้เวลาติดตั้งประกอบเพียงแค่ 1 วันครับผมเรามาดูตู้กันครับผมเชิญครับ
ค้าบอกว่าลูกค้าจะมานั่ง ทำงานกันประมาณ 4-5 คน มองแล้วก็ได้เลยสบายๆ ตู้เรานะคะสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ มีตั้งแต่ขนาด 3 เมตร 6 เมตร 12 เมตร 15 เมตร หรือว่า 30 เมตร ก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้กว้างขนาดไหน request หรือว่าส่งความต้องการมาได้เลยค่ะ เราสามารถทำให้ได้ อย่างตู้นี้ก็สวยงามมากค่ะ เอา 2 ตู้มาประกบกันได้ความยาวตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ นี่ ไฟติดเรียบร้อย ห้องน้ำสวยงาม ข้างในสวยมากเลยค่ะ ไฟก็สวย แสงสว่างกำลังโอเค แล้วก็เข้ามาก็ไม่ร้อนนะคะ ขนาดด้านนอกแดดแรงเนี่ย ด้านในก็คือไม่ร้อนเลย พื้นก็เดินสบายค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นกระเบื้องยาง หน้าต่างเราจะมีให้2ฝั่งตามนี้นะคะ ตามที่ลูกค้า request มา แล้วก็จะมีช่องกระจก 2 บาน ซ้ายขวาเหมือนกันคู่กับหน้าต่างบานสลับ แล้วก็ประตูบานสวิงด้านหน้า แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระจก แบบตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ แล้วก็สีก็เป็นสีเทาอย่างที่ลูกค้าต้องการเลย จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ช่างเขาเก็บงานให้ก็คือจะเนียบขึ้นกว่าที่แรกที่เราดูกันวันนั้นก็คือมันจะมีตามร่องตามอะไรเนี่ยค่ะ ช่างก็มาเก็บให้หน้างานวันนี้ อันนี้ก็คือจะเสริม footing ให้นะคะ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นร่องสวน แล้วพื้นเขาจะไม่ได้ระดับ เราก็เลยต้องทำ footing ขึ้นมาให้ด้านหลังก็คือจะเป็นในส่วนของ
ห้องน้ำนะครับรวมกับตัวตู้จะอยู่ที่5 เมตรครึ่งครับ
ห้องน้ำอะค่ะที่ยื่นออกมา เขาก็จะมีช่างเดินท่อเดินอะไรให้เรียบร้อย อันนี้ท่อตรงนี้ต่อกับถังแก๊สนะคะ บรรยากาศรอบตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ปิ่นยืนอยู่บนตู้แล้วตู้เนี่ยมีความแข็งแรงมากนะคะ ยืนกันสองคนพอดีช่างมาเก็บงานแล้วปิ่นขึ้นมาดู สังเกตได้ว่าเหยียบไปก็คือแข็งแรงค่ะ แผ่น ISO Wall ข้างบนแข็งแรงมากค่ะ เดินไปเดินมาได้เลย สวยงาม
ตัวการรั่วซึมเนี่ยครับด้วยในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นแผ่น ISO Wall นะครับ ที่เรามีการที่จะซีลแล้วก็มีการที่จะป้องกันเรื่องของการรั่วซึมนะครับ โดยรับประกันให้ลูกค้าด้วยครับ รับประกัน1 ปีครับผม ตัวโครงสร้างแล้วก็รั่วซึมนะครับ
ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจแล้วก็อยากจะได้ตู้ office แบบนี้ก็ติดต่อได้
ติดต่อที่เซลล์นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนะครับผม
ทางปิ่นหรือว่ารายละเอียดด้านล่างตามนี้ได้เลยนะคะ
บริษัทดอนดี้ยินดีให้บริการครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่ามีคน